Northrop Grumman คือหนึ่งในผู้ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์และระบบเทคโนโลยีความมั่นคงที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของโลก ธุรกิจหลัก ออกแบบ พัฒนา ผลิต และส่งมอบระบบอากาศยาน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบอวกาศ และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ซับซ้อนให้กับรัฐบาลทั่วโลก และกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุด ผลิตภัณฑ์เด่น เช่น เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 Spirit ระบบป้องกันขีปนาวุธ ดาวเทียม และเทคโนโลยี Cyber Security จุดแข็งของบริษัทคือ มีสัญญาระยะยาวกับภาครัฐทำให้มีรายได้ที่มั่นคง นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และเป็นความลับทางการทหารทำให้คู่แข่งเข้าถึงได้ยาก ปัจจุบันท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลก งบประมาณด้านกลาโหมของหลายประเทศมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ส่งผลดีต่อธุรกิจของบริษัททำให้ผลประกอบการแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง สรุปคือ Northrop Grumman เป็นหุ้นที่น่าสนใจในฐานะหุ้นเชิงรับ มีความมั่นคงสูง เนื่องจากได้รับอานิสงส์จากสัญญาระยะยาวกับภาครัฐ และความต้องการด้านความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก